สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ค่ะ พี่เอ็มนะคะ วันนี้คุณหมอก็นัดดูอาการ ห้า เดือนกับอีกห้าหกวัน
ห้าเดือนแล้ว
ห้า เดือนแล้ว
อืมไวมากๆ
ไว ไวมาก
เป็นยังไงบ้างคะห้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ดีมากเลยค่ะ ใช้ชีวิตสบายมากๆเลย ก็แบบคล่องตัวมากขึ้นตามลำดับ แล้วก็แบบใส่เสื้อตัวเดียว ออกจากบ้านได้ รู้สึกโล่งสบาย ใช้ชีวิตง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น
ถือว่าผลลัพธ์นี้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้เลยไหมคะ
เป็นไปตามที่คาดหวังค่ะ แผล แผลออกมาสวยค่ะ
อืมอันนี้ติดตามคุณหมอตู่มานานหรือยังคะ
เอ่อ น่าจะสัก สองสาม ปีนะคะ ที่จริงๆจังอะ
อืม
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีรีวิวบ้าง แต่หลังๆก็มารีวิวจริงจัง
อืม
ผ่านโซเชียล ก็คือแรกๆคือไปรู้จักจากพันทิปนี่แหละ จาก จากนั้นมาก็เข้ามาดู มาเจาะ มาดู ดูที่โรงพยาบาล หน้าเพจ หน้า หน้า ใน ในเว็บไซต์อะค่ะ
อืมแล้ววันแรกที่มาถึงนี่รู้สึกยังไงบ้างคะมีความประทับใจยังไงบ้างเอ่ย
อืม วันแรกที่ วันที่จะเข้าห้องผ่าตัดที่มาถึงก็คือมี มีความรู้สึกด้วยบรรยากาศแล้วมันรู้สึกสบายๆ แล้วก็มีความกังวลนิดหน่อยแบบนิด นิดเดียว จริงๆแล้วตัวเองเป็นคนเนี่ยก็ค่อน ค่อนข้างเป็นคนขี้กังวลเนาะ แต่ด้วยบรรยากาศด้วย บุคลากรคุณหมอแล้วก็ทีม ทีมคุณหมอก็คือทำให้มันรู้สึกผ่อนคลาย เข้าห้องผ่าตัดนี่คือแบบลันลาเข้าห้องผ่าตัด ไม่ ไม่ ไม่กังวลใดๆเลย
อืมก็คือเรียกได้ว่ามั่นใจก่อนเข้าห้องผ่าตัดก็เลยทำให้เราคลายกังวลไปได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่เลย เพราะว่าก่อนเข้านี่คือบรรยากาศโอเค ทำให้เราถึงเวลาเข้าก็มันเหมือนไม่ ไม่ได้รู้สึกกังวลมาก มันแค่นิด นิดๆหน่อยๆค่ะ
แล้วการผ่าตัดของคุณหมอเนี่ยก็คือไม่มีถุงระบายเลือดออกมาด้วย
ไม่มีค่ะ ไม่มีถุงระบายเลือดค่ะ
อืมแล้วก่อนที่จะตัดสินใจมาผ่าตัดเนี่ยศึกษาอะไรมาบ้างคะ
ก็ศึกษาจากผลงานของคุณหมอเนาะ ก่อน ซึ่งก่อนหน้านั้นสัก สองสาม ปีก็น่าจะไปเจอที่พันทิป หลังจากนั้นก็หาเข้าดูตามโซเชียล แล้วก็ ใน ผลงานจาก จากทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ ทางหน้าของ หน้าเว็บของโรงพยาบาล ช่วงหลังๆมาก็จะมี มี มีหน้า YouTube ด้วย มี TikTok มี YouTube เนี่ยค่ะ มีช่องทางให้ ให้เราหรือผู้ที่สนใจได้เข้าถึงที่จะได้รู้จักคุณหมอมากขึ้น หลาย หลายช่องทางเลยค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยมีอะไรอยากที่จะแนะนำไหมคะว่าคนที่อยากจะผ่าตัดเนี่ยที่นี่คุณหมอตู่ดียังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือคุณหมอมีความเป็นมืออาชีพมากๆเลย อันนี้คือได้ยอมรับจากจริงๆเลยนะคะ แล้วก็มีเทคนิคพิเศษของคุณหมอทำให้เราแบบบาดเจ็บน้อยมากๆ แทบจะไม่เจ็บเลย บวกกับเทคนิคการเย็บการผ่าตัดของคุณหมอนี่คือแบบเป็นแผลค่อนข้างเล็ก ของ ของ ของเอ็มก็จะเป็นกรีดยาวก็จริง แต่ว่ามันก็จะเป็นแค่เส้นเล็กๆ ทุกแผลเป็นอะไรของเอ็มก็ ก็คุณหมอบอกมันก็มีน้อยมากๆ ซึ่งก็แล้วยิ่งผ่าตัดในโรงพยาบาลด้วย ก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น เนื่องจากว่ามีความพร้อมใน ใน ในทุกๆด้านเนาะ เวลาเกิดอะไรขึ้น เราก็สบายใจว่าเราน่าปลอดภัย เพราะว่าด้วยทีมงานค่ะ
ก็วันนี้ห้าเดือนแล้วเดี๋ยวเราไว้มาเจอกันคราวหน้านะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ